มีคนขอเข้ามาอีกแล้วนะครับ อยากจะดู Deck X-Bow สามจุดศูนย์ นะครับ หรือ X-Bow Cycle นะครับ ก็จะถ้าเป็น deck ที่จะทดลองนะครับ ก็ต้องมาเล่นในโหมดคลาสสิก หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ เพราะว่าการ์ดต่างๆที่จะต้องใช้ใน deck นี้นะครับ เลเวลของพี่บอยอาจจะยังต่ำอยู่ไม่สามารถที่จะเล่นในโหมด Trophy Road ได้นะครับ แต่ก่อนไปดู deck ที่จะสาธิตนะครับ ให้ดูว่า Trophy Road นะครับ พี่บอยได้เข้าสู่ Arena ที่ สิบแปด แล้วนะครับ ด้วยการนำเสนอในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ใช้ deck ที่ ห้า คือ deck ที่ดีที่สุดก็คือ deck ที่เลเวล สูงที่สุดนะนะครับ มันก็ขึ้นมาไวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิตินี่ครับ ชนะ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มีสะดุดแพ้บ้างไหม มีสะดุดแพ้ตรงนี้นะครับ อยู่หนึ่งเกมอ่า แล้วก็อันนี้เป็น deck ที่หนึ่งนะครับ ก็แพ้ ตามนี้ครับ ก็ดังนั้น ที่พี่บอลนำเสนอคลิป Arena ที่ สิบเจ็ด อาจจะไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> มาดูไอ เอ่อทำที่ ถ้าสมมุติคุณผู้ชมดูเพื่อที่จะปั้น Arena นะครับ ก็สรุปรวมนะครับ ในคลิปที่ทำครั้งที่แล้วก็คือใช้ deck ที่เลเวลสูงที่สุดของคุณผู้ชมนั่นแหละ แต่ทีนี้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้ชมบอกว่า จะต้องมีเป้าหมายนะครับ ว่าจะ deck ไหนที่ deck ที่ดีที่สุดจะได้ปั้นเลเวลได้ ดีที่สุดสำหรับคุณผู้ชมเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง มีหลายๆท่านนะครับ ก็ใช้ deck Hog สองจุดหก ซึ่งพี่บอยลองใช้แล้วเราไม่ถนัดนะครับ ถ้าเป็น deck ของพี่บอยก็คือ deck นี้ครับ คือ deck ที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะมีปรับเปลี่ยนตัว Sparky ให้เป็นตัว Inferno Dragon ที่จะเล่นง่ายกว่าก็ก็น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับอ๋อแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเอ่อ Furnax นะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Witch นะครับ ก็น่าจะสองตัวส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้ครับ คือ deck ที่ดีที่สุดนะครับ ของพี่บอย นะ โอเค มาเข้าเรื่องในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับ deck X-Bow สามจุดศูนย์ นะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วพี่บอยก็ได้ปรับ deck ที่นำเสนอไปสอง deck นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hog สองจุดหก นะครับ แล้วก็ สนิปสนิปปี้อะอะไรนะสนิกกี้ สนิกกี้โกเรมนะครับ ก็จัดตามนี้โดยจริงๆมันก็คือ deck เดิมมันแหละ เพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่งการวางนะครับ ก็ใช้ตามคอนเซปต์ ที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือ เหมือนให้มองเป็นแบบภาพทีมฟุตบอลนะครับกองหน้ากองหลังนะครับ ก็ตัวที่จะรุก damage นะครับของ X-Bow ก็คือ X-Bow นั่นเองนะครับ ตามชื่อของมันนะครับ ที่เป็นเป้าหมายที่ใช้ Elixir สูงสุดที่ หก นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะต่ำๆเพื่อที่จะ สามารถเรียก X-Bow ออกมาได้ไวก็เลยเป็นที่มาของชื่อ X-Bow Cycle นั่นเองนะครับ แล้วก็การที่จะมี X-Bow แบบนี้ก็มีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะ ใช้ตัว unit เข้ามาทำลายนะครับ ก็จะใช้ตัว Tesla นี่ครับในการช่วยดึงดูดความสนใจนะครับ แทนที่เราจะมุ่งเป้าไป X-Bow ก็เป็น Tesla ก่อน หรือ Tesla ก็ช่วยฉีดช่วยยิงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่เล่นมาได้ง่ายๆ แล้วก็พี่บอยก็เลือกใช้นะครับ เมื่อใช้ การต่อสู้โดย Building แล้วเนี่ยก็คือตัว Knight นะครับที่ใช้ Elixir สาม แล้วก็มีความแทงด้วยนะครับ แทงที่ใช้ Elixir น้อยที่สุดของพี่บอยก็น่าจะเป็นตัว ตัวนี้ฮะ ตัว Ice Golem แต่ Ice Golem มันจะไม่สามารถโจมตี unit ได้นะครับ ก็ตัวที่ เป็นทั้งแท้งแล้วก็โจมตีได้ดีที่สุดก็คือ Knight ที่ Elixir ต่ำที่สุดนะไม่ใช่ไม่ได้ดีที่สุดพูดผิดเป็น Elixir ต่ำที่สุดนะครับ ก็เป็น Knight ที่ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วน The Rock และ Fireball รู้สึกว่า ทุกๆ deck เลยจะใช้นะครับ เป็นการ์ด magic ยอดนิยมนะครับ ไว้ต่อต้าน โดยเฉพาะ The Rock เนี่ยเป้าหมายแน่นอนครับ ตัวฝูง ฝูงโครงกระดูกนะครับ Skeleton ที่ คนส่วนใหญ่จะเลือกใช้นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้ ก็สามารถลด damage เอ้ยไม่ใช่ลดเลือดนะครับ ตัดเลือดให้เหลือเลือดน้อยๆนะฮะเพื่อที่อาจจะใช้ Archer ในการเก็บงานนะครับ หรือ Ice Spirit ที่จะสามารถ มี จริงๆก็น่าจะไม่ได้โฟกัสที่จะใช้นะฮะ <laughs> ทั้ง Skeleton และ Ice Spirit นะครับ เป็นแค่ใส่เข้ามาเพื่อเราจะได้ run run เอ่อ deck ได้สามารถ X-Bow เข้าสู่มือได้โดยไวนั่นเองนะครับ แต่สองใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ก็มีประโยชน์สามารถที่จะ ดึงดูดความสนใจของ unit ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ อย่าง Skeleton นะครับ แล้ว Ice Spirit ก็สามารถทำลายฝูง ตัวบางๆที่จำนวนเยอะๆได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดลองเล่นกันแล้วกันนะครับ พูดมากไปก็ไม่ได้เห็นภาพอะไรนะฮะ <coughs> อันนี้ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่เห็น unit แล้วก็พอจะนึกออกว่าจะต้องเล่นยังไง ช้าไปเปล่า อืม นี่ครับ แล้วก็ตามเป้าหมายเลย ใครที่กังวลว่าพี่บอยจะไม่เชี่ยวชาญในการเล่น deck อะไรหรือเปล่าก็ แค่มองตัวก็ อุ๊ย พอจะนึกออกแล้วว่าจะต้องเล่นยังไง ไม่ทันละ เฮ้ย มีคนมาดู คนในแคลนมาดู
Let's go.
เอ้ย ชิบหายไม่เดิน โอ้โหย มันดันตัวโฟกัส ตัวโฟกัสนั้นไปแล้ว
Bullseye.
เอานั้นให้ตายก่อน ค่อยเอา skeleton ออกมา ตรงนี้ไปก่อนครับ พลาดเลย แย่แล้ว ทันไหม
Yay. Bullseye.
ก็ ตัวที่มีอยู่ก็รับไปตามท้องเรื่องอ่ะนะครับ แต่เนี่ยครับตามที่พี่บอยบอกว่าไม่ค่อยถนัด เด็กที่ elixir น้อยๆก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะ จริงแล้ว อืม ไม่เหลืออยู่แล้ว จริงๆไอตัว Hog Rider เราควรส่งตัวนี้ขัดขวางได้ จะพลิกมาได้ไหมเนี่ย เขาส่ง Hog Rider มาก็จบแล้ว ตามไปวะ โอ้แล้วไม่เดินมาโถ่เอ้ย ปล่อยจั่วลม เรียบร้อย ปล่อยจั่วลม มันไม่เดินมาอุตส่าห์ดัก ไม่ ไม่ไม่เทสใหม่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ยานอวกาศเหรอ ตรงนี้อ้าโอ้โห มีตัว ดันเจอตัวที่แก้ทางได้ โอเค อ้าว โดนแก้ โดนไม่ครบ จริงๆต้องปล่อยไปเลยนะ เออ ใช่ ลืม ยังพี่บอยยังติดนิสัยเล่นเด็ก Elixir สูงเลย ต้องต้องรีบปล่อย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เล็งเป้าสิ ไม่ได้บุกเลยทีนี้ แย่ละ โอ้ รับได้สวย โอ้ ดูมัน มันตัดเกมเราที่เรา เป็นเป้าหมายที่เราจะต้องเล่น แล้วเขายังไม่ส่งอะไรมา จะส่งไปก็เดี๋ยวส่งเกอร์ไหม เดิมครับ ได้ไหมได้ไหม บ้าบอ หนัก สาหัสสากัน เฮ้ย จริงๆต้องเล็งเป้าไปซ้ายแล้วนะ มีจะส่งอะไรไหม เฮ้ย โถเอ้ย อีกแล้วครับท่าน อ้าว <laughs> ไม่ได้เกี่ยว X-Bow เลยทีนี้ รู้แล้ว รู้แล้ว อ้าว อ่า ยังกันได้อยู่ครับ ยังกันได้อยู่ ไม่จริง ได้ไหมได้ไหม ไอ้ rocket เขายังใช้ไม่ได้เหรอ เสร็จเราเรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้ X-Bow อีกสักเกมไหมอีกสักเกมไหม เดี๋ยวดูก่อนว่า คนที่ดูเขาเขารอพี่บอยหรือเปล่า อ๋อเนี่ยได้แล้ว เอามาดูนี่ดีกว่า พี่บอยจะ พี่บอยจะลอง test กับ คุณนาคนะครับ คุณนาคเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกในเกมเมื่อกี้รอพี่บอยอยู่ก็เลยเล่นต่อไม่ได้ละ จะลองใช้ deck โอ้เดี๋ยวสิ ต้องใช้ deck นี้ นะครับ deck ที่พี่บอยคิดว่าดีที่สุดอ๋อเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึงได้ไหม เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเอ่ออยู่ไหนแล้วทีนี้ เอออยู่ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ แล้วก็ wish wish ที่เอ่อห้า elixir นี่ มาครับจะลอง test นะฮะทีมที่พี่บอยคิดว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของพี่บอย เขาจะ เข้ามาไหม เอ๊ะหรือว่าต้องต้องจัด deck ที่หนึ่งวะ เออต้องจัดไอ้โหมดนั้นหรือเปล่า เอาใหม่สิ แป๊บนึงแป๊บนึง หรือจัด deck อยู่ copy copy เพราะมันเลิกหนึ่งวีหนึ่งไงไม่แน่ใจ อาจจะใช้ deck นี้หรือเปล่า นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คอนเทนต์คอนเทนต์พิเศษ อันนี้ไปก่อนนะแล้วก็ อีกอันนึงคิดว่า น่าจะเป็น อันนี้หรือเปล่า ก็ต้องลบไปสิเดี๋ยวนะขอลบ ไม่แน่ใจว่ามันใช้อันไหน ลบไปก่อน no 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 ลบอันเดียวได้ไหม แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ใส่อันนี้ อันนี้พี่บอกไม่แน่ใจไอ้ duel deck นี่เพื่อเพื่อเล่นใน clan แบบนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่สิ <laughs> อันนี้มันขอการ์ดนี่หว่า อ่ามาแล้ว คุณนาคหรือเปล่าหรือคนอื่น ใช่ deck ที่ต้องการไหมโอเค deck ที่ต้องการครับ จุบจุบจุบมาก่อนเลย อยากรู้นะครับว่า deck จุดพลุอะไรของเขาเป็นยังไง สนใจน่าสนใจ จะชนะได้ไหมชนะได้ไหมแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นขำๆยังไงเขาก็อยู่อันดับสูงกว่าพี่บอยครับชนะก็กำไรอ่ะแต่ถ้าแพ้ก็ ก็เท่าทุน เฮ้ยชิบหาย ดีแล้ว มาดูเด็กที่ดีที่สุดจะชนะคุณนาคได้หรือเปล่าครับ จู่ๆก็ได้คอนเทนต์พิเศษ เฮ้ยนี่ยิงไม่ถึงเหรอ โอเคโอเค ได้ละ แหมเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง กลัวโดนไอ้นี่ว่ะไอ้ rocket อะ ต้องรอให้ใช้ rocket ก่อน เราจะได้ใช้ Dragon Inferno ได้โดยง่าย ไม่ใช้แล้วมั้ง โอเค ใช้จริงด้วยรอรอรอใช้อะ ต้องรอต้องรอ เฮ้ยไม่สนใจหน่อยเลยเหรอ แหมแม่นซะด้วยนะ เฮ้ยจะชนะแล้ว อย่ามีพลิกล็อก เย้ชนะ โอเค ถือว่าเป็นเด็กที่ดีที่สุดที่ใช้ได้เลยนะครับคุณต้านี่เขาอยู่อันดับที่สูงกว่า อยู่ที่ หกอ่าที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ trophy นะครับพี่บอยอยู่ที่ สิบเอ็ด หกพันห้าร้อย ตามไอ้นี่นะหมายถึงตามใน clan พี่บอยนะครับ ต้องวัดที่ trophy วัดอันดับไม่ได้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้สำคัญอะไร เย้ ขอบคุณนะครับ รอดูในคลิป <laughs> ขอบคุณที่เล่นด้วยกันครับผมอ้าวแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับเอ่อ เด็ก X-Bow นะฮะ ก็เป็นตามนี้เองไปรับชมกัน เอออะไรวะหนึ่งเบอร์ไปแล้ว โอเค ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ